ไหนครับ วันนี้ ดันลงอย่างเดียวครับ ใครจะดันขึ้นดันเลยผมไม่ดัน <laughs> ไม่ไหว วันนี้สภาพร่างกายอ่อนแอครับ ดันไม่ไหวแน่นอนเลย ยอมแพ้วันนี้ พออ่อนแอหนึ่งวัน อู้ชันมากนะครับ ร้อย ไปดูความสูงกันนะครับ สูงแค่ไหน เป็นไงบ้างพี่
มันครับ ยอดเลย
มันกว่าน้ำมันหมูก็ขับวันนี้แหละครับ ไงพี่ มันไหม ยอด วินเทจครับ รถอะไรก็ไปได้ครับ